สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝาก มาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะพี่น้องจ้า ใบแรกแหกหมานค่ะ ชุดตารางของแอดแพนแพน ลงไปงวดก่อนลงไปคลิปก่อนนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็น เด่นล่าง เด่นล่างสามตัวค่ะพี่น้องค่ะสามหาง อันนี้เป็นแนวทางเลขตารางบนสามตัวชุดสามตัวแล้วก็สองตัว ชุดสามตัวเป็นไหมาห้าเก้าเจ็ด แล้วก็หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่คือสี่หาซื้อยากแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นเลขของผู้ว่ากทมเนาะค่ะ เขาก็มาซื้อเจ็ดห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขได้มันดังกะ มันหาซื้อยากก็บ่ต้องซื้อมันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามันออกกะ ถือว่าบ่มีโชคมีวาสนาเนาะค่ะ มันหาซื้อบ่ได้ เด็กดังเด็กเด็ด ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนๆเด้อค่ะเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เอาไปจัดเลยจ้าพี่น้องจ้า ใบที่สองเป็น อ่าเน้น ตรงให้มาโชคดีพี่น้องว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ประสงค์สิออกนามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มาหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะเลขมักสิเข้าดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเห็นแบบแบบ วันนี้ให้สี่หนึ่งหกมาจ้ะ แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งสี่หกหกสี่เลขตัวเดียวหางเดียว น่ารุ่นน่าจับจองอยู่จ้ะ เด็กบ่หลายตัวบ่หลายหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะเนาะเลขได้เด็ดเลขได้แม่น เอามาฝากเอามาตอนจ้า เลขทุกเลขหวยทุกหวยของแอดทุกท่านมีเขามีออกมีหลุด มีบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ เซียนหวยข้อหวยกับสีหูดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอันนี้เป็นของ แอดธนวัฒน์จ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วเนี่ยเขาศูนย์หกเลขลางไหมาสาม งวดที่แล้วให้สามหางศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้างวดนี้ให้สาม สี่แล้วก็แปดสี่เลขสองตัวสองหาง เอาไปพิจารณาเบิ่งอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเลขมันบ่หลายตัวเอานำมาฝากมาตอนมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็มีสามแบบสามแอดสามสไตล์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนจ้า